TPchannel podcast
หวนอดีต พินิจถึงวันเก่า เปิดบันทึกทุกเรื่องราวในวันวาน Diary
สวัสดีค่ะอ๋อพัลลภาเขียวแก้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปย้อนวันวานผ่านบันทึกกัน กับทางด้านของผู้เชี่ยวชาญด้านอักษรศาสตร์ ภาษาและวรรณกรรม พี่จันดารัตน์ชูทรัพย์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่จันคะ
สวัสดีค่ะคุณพลภาสวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาว่ากันกับคำเก่าเล่าเรื่อง ซึ่งก็ยังคงเล่ากันแบบต่อเนื่องสำหรับนิทานโบราณคดีหรือว่านิทานโบราณคดีใช่ไหมคะ
ค่ะวันนี้ก็จะเอาเรื่องที่ ถ้าในเล่มเนี่ยจะเป็นลำดับที่15นะคะแต่เนื้อเรื่องเนี่ยจะมีความเกี่ยวเนื่องกับเรื่องหลวงพ่อแช่มซึ่งเป็นนิทานโบราณคดีเรื่องที่2ที่เราเล่าไปซึ่งมีการกล่าวถึงอั้งยี่นะคะคือนิทานโบราณคดีเรื่องที่15นี้คือเรื่องอั้งยี่นะคะก็เลยจะขอนำมาเล่าต่อกันเพราะว่าได้มีการพาดพิงไว้ในคราวที่แล้ว
ค่ะนะคะเดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่าอั้งยี่ในนิทานโบราณคดีเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เกริ่นนิดนึงว่าอั้งยี่เนี่ยจะเป็นชื่อสมาคมลับที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์นะคะวัตถุประสงค์ตอนแรกเนี่ยตั้งขึ้นเพื่อจะช่วยเหลือกลุ่มชาวจีนด้วยกันเองคือเป็นกลุ่มสมาคมของคนจีนที่ตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือคนจีนด้วยกันแต่ต่อมาเนี่ยการดำเนินงานมันไร้ระเบียบก็มีปัญหารุนแรงกันนะคะแต่ละสมาคมก็จะมีการ ต่อสู้กันบ้างนะคะแล้วก็ บังคับด้วยนาทาเลนคือการแทนที่จะช่วยคนจีนเนี่ยกลับเป็นการหาผลประโยชน์จนเป็นเรื่องวิวาทกันนะคะแล้วตอนหลังเนี่ยก็มีปัญหากับทางบ้านเมืองด้วยนะคะ ในประเทศไทยเนี่ยพูดถึงการก่อเหตุกบฏของอั้งยี่เหตุจลาจลของอั้งยี่ที่คราวที่แล้วเรื่องของหลวงพ่อแช่มนะคะหลวงพ่อท่านพระครูวัชฉลองเนี่ยก็จะพูดถึงอั้งยี่ ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
ค่ะ
การก่อเหตุของอั้งยี่ในประเทศไทยเนี่ยหลักๆเลยจะมีอยู่5ครั้งนะคะครั้งแรกในช่วงพ.ศ. 2410 ถึง 2411 จะเป็นอั้งยี่ก่อเหตุที่ระนองกับภูเก็ตนะคะที่ทางการต้องยกกองทัพไปปราบ ครั้งต่อมา 2432 เป็นอั้งยี่ก่อเหตุที่กรุงเทพคือยิงกันเองนะคะสู้กันจนทางการต้องเข้าไปปราบปราม ปีพ.ศ. 2436 ถึง 2439 ก็ก่อเหตุที่ปราจีนบุรีและฉะเชิงเทราหนเนี้ยร้ายแรงถึงขั้นฆ่าเจ้าเมืองตายนะคะครั้งที่4นะคะพ.ศ. 2438 ก็ก่อเหตุที่ตลาดพลูกรุงธนบุรีครั้งสุดท้ายพ.ศ. 2438 ถึง 2440 ก่อเหตุที่เมืองจันทบุรีค่ะนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในหนังสือนิทานโบราณคดีนี้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านก็ทรงเล่าไว้ว่าตอนที่ท่านยังเป็นนายพลผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกอยู่ที่กรมยุทธนาธิการในตอนพ.ศ.
2430 จนถึงพ.ศ. 2432 ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่มีเหตุอั้งยี่ที่กรุงเทพที่ยิงกันเองนั่นแหละค่ะ ตอนนั้นท่านเคยทำหน้าที่ปราบปราม พวกจีนอั้งยี่ในกรุงเทพ พอมาถึงตอนที่ท่านเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยในช่วงปีพ.ศ. 2435 ถึง 2458 ก็ต้องคอยระวังพวกเรื่องอั้งยี่ก่อเหตุตามหัวเมืองต่างๆ บางทีก็ต้องปราบปรามบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีเหตุใหญ่โตจะเป็นครั้งเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
แต่ว่ามีประปรายนะคะ ไม่เหมือนครั้งที่ตอนที่ท่านอยู่กรมยุทธนาธิการนะคะ จนตอนหลังท่านออกมาจากกระทรวงมหาดไทย มาดูแลหอพระสมุดสำหรับพระนคร ตอนนั้นท่านก็จะค้นเรื่องโบราณคดี ก็พบว่ามีหลักฐานเรื่องอั้งยี่ในไทยอยู่ในหนังสือพงศาวดารในจดหมายเหตุเก่าเนี่ยหลายฉบับ ก็เลยอยากรู้ตำนานของอั้งยี่ ก็เลยถามไถ่นะคะ ท่านก็ได้ถามไถ่คนที่เคยเป็นหัวหน้าอั้งยี่ที่ทรงคุ้นเคยนะคะ ก็คือพระอนุวัตรราชนิยม ซึ่งเราจะรู้จักกันในนามว่ายี่กอหงนะคะ ยี่กอหงที่ก็คือรองหัวหมื่นพระอนุวัตรราชนิยม ชื่อหงนะคะ ก็จะเป็นต้นสกุลเตชวนิช มีชื่อจีนว่าแต้หงีหง ซึ่งท่านเคยเป็นยี่กอหงเป็นหัวหน้า อั้งยี่ลำดับที่2ใช้คำว่าเป็นหัวหน้าที่2นะคะ ก็ ในประวัติของท่านเนี่ยจริงๆน่าสนใจทีเดียวนะคะ ประวัติบางกระแสก็บอกว่าเป็นลูกจีนที่เกิดในไทย บางประวัติก็บอกว่าเป็นลูกจีนที่เกิดที่จีนแล้วมาโตเมืองไทย แต่ว่าประวัติที่บอกว่าเกิดที่ไทยเนี่ยพอพ่อท่านถึงแก่กรรมท่านก็ไปอยู่ที่จีนจนอายุ16ก็กลับมานะคะ ท่านก็จะเป็น คนที่มีบทบาทอยู่ในกลุ่มของอั้งยี่ในประเทศไทย และท่านเคยเป็นคนที่ได้ต้อนรับดร.ซุนยัตเซนตอนที่เดินทางมาประเทศไทยเมื่อปีพ.ศ. 2451 ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราไม่คุยเรื่องท่าน เพราะว่าเราจะคุยเรื่อง
ค่ะ
อั้งยี่นะคะ
ค่ะ
สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยท่านก็ได้ข้อมูลมาจากพระอนุวัตรราชนิยมหรือยี่กอหงนะคะ แล้วก็เริ่มลองเขียนบันทึกไว้นะคะ เก็บข้อมูล จากนั้นพอท่านได้ไปอยู่ที่ปีนังก็เป็นช่วงที่ใช้คำว่าลี้ภัยการเมืองในสมัยรัชกาลที่7นะคะ ตอนนั้นก็ไปเจอหนังสือตำนานต้นเรื่องอั้งยี่นะคะ ที่เกิดขึ้นที่เมืองจีน คนเขียนคือ มิสเตอร์วิลเลียมอเล็กซานเดอร์พิคเคอริงนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเวลาเราจะดูเรื่องราวในอดีตเนี่ย ถ้าเป็นเอกสารลำดับที่2ก็คือมาแต่งขึ้นภายหลังเนี่ย ความน่าเชื่อถือมันก็จะห่างออกมา แต่มิสเตอร์วิลเลียมอเล็กซานเดอร์พิคเคอริงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่ถือว่าอยู่ในเหตุการณ์ได้ เพราะว่าเขาเป็นใช้คำว่าเป็นผู้พิทักษ์ชาวจีนนะคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Chinese Protector คือได้รับการแต่งตั้งให้มาดูแลจีนโดยรัฐบาลอังกฤษนะคะ เพื่อบริหารเขตปกครองของจีนในสิงคโปร์ ซึ่งตอนนั้นเป็นอาณานิคม มิสเตอร์วิลเลียมอเล็กซานเดอร์พิคเกอริงนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ยุโรปคนแรกในสิงคโปร์ที่สามารถพูดได้หลายภาษาเลยพูดจีนกลางจีนฮกเกี้ยนนะคะแล้วก็ยังพูดภาษาอื่นๆได้อีกนะคะอย่างภาษาอื่นๆที่เป็นภาษาจีนท้องถิ่นเช่นภาษาฮักกาภาษาฮกเกี้ยนภาษาฟู่จิวแล้วก็ภาษาแต้จิ๋วได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการประสานงานการดูแลคนจีนก็ค่อนข้างสะดวกราบรื่นแล้วก็ยังเคยทำงานเป็นศุลกากรในทะเลจีนในฮ่องกงเนี่ย
ค่ะ
อีก10ปีนะคะ
อืม
ก็ถือว่าเก็บข้อมูลตรงได้ทีเดียวนะคะ ซึ่งมิสเตอร์วิลเลียมอเล็กซานเดอร์พิคเกอริงเนี่ยก็เขียนหนังสือที่เป็น เรื่องราวของอั้งยี่นะคะที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านได้ทรงอ่านแล้วก็รวบรวมข้อมูลเนี่ยมาประมวลกับข้อมูลที่ทรงค้นคว้าแล้วก็ทรงสอบถามจากบุคคลต่างๆมาประมวลเขียนเป็นนิทานเรื่องที่15เรื่องนี้นะคะ โดยเรื่องแรกที่ท่านกล่าวถึงนั้นเริ่มจากว่าคือท่านจะแบ่งเป็นหมวดหมวดนะคะ หมวดแรกก็คือเกริ่นว่าทำไมเหตุที่เขียนนะคะซึ่งเมื่อกี้เล่าไปแล้วอันที่สองนะหัวข้อที่สองคือ ต้นเหตุที่เกิดอั้งยี่ในประเทศจีนนะคะในเมืองจีนนะคะโดยในภาษาที่ท่านใช้เนี่ยคำที่เป็นเรียกคนจีนชื่อจีนต่างๆท่านจะใช้จีนจะเป็นแต้จิ๋วจีนฮกเกี้ยนในช่วงสมัยรัชกาลที่5ซึ่งจริงๆอ่ะคนชาวจีนในสองเชื้อชาตินี้จะเป็นกลุ่มใหญ่ที่มาอยู่ในประเทศไทยเพราะฉะนั้น การคุ้นชินกับภาษาจีนในประเทศไทยของคนจะเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนหรือชาวจีนเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นจีนแต้จิ๋วกับฮกเกี้ยนเป็นส่วนใหญ่นะคะแต่พอมาถึงปัจจุบันที่เราคุ้นชินกับการใช้ภาษาจีนกลางหรือจีนแมนดารินเนี่ยบางคำก็จะไม่คุ้นนะคะว่าเดี๋ยวอันไหนที่ฉันอธิบายเทียบได้ก็จะเทียบให้นะคะอย่างเริ่มต้นเนี่ยท่านก็บอกว่าพวกเม่งจูได้เมืองจีน
ค่ะ อืม
เอาไว้ในอำนาจตั้งราชวงศ์ไต้เชงอันก็จะเราก็งงละแต่ถ้าบอกว่า พวกแมนจูเนี่ยได้เมืองจีนอยู่ในอำนาจแล้วก็ตั้งราชวงศ์ต้าชิงนะคะอันนี้จะคุ้นละนะคะในสมัยจักรพรรดิซุนจื้อก็ แมนจูไปบุกกรุงปักกิ่งนะคะซึ่งเป็นเมืองหลวงของราชวงศ์หมิงได้สำเร็จนะคะในนี้จะใช้คำว่าไต้เหมิงนะคะอันนี้แต่ว่าก็คือราชวงศ์หมิงต้าหมิงนะคะได้สำเร็จในปีคศ1644แล้วก็เปลี่ยนชื่อจากแมนจูเป็นชิงสถาปนาราชวงศ์ชิงขึ้นในปีนั้นเองนะคะก็ราชวงศ์ชิงก็จะมีจักรพรรดิปกครองทั้งสิ้น12องค์อันนี้เราก็ข้ามไปพอ แมนจูครองเมืองจีนแล้วนะคะถึงปีพศ2207นะคะ พระเจ้าคังซีก็เสด็จขึ้นเสวยราชเป็นรัชกาลที่2ในราชวงศ์ ตอนนั้นก็จะมีพวกที่เรียกว่าฮวนเฮงโนอยู่ทางทิศตะวันตกยกกองทัพมาตีเมืองจีน พวกเจ้าเมืองกรมการเมืองก็รักษาหัวเมืองไว้แต่ว่าสู้ไม่ได้ต้านทานข้าศึกไม่ไหวพระเจ้ากรุงจีนนะคะพระเจ้าคังหีเนี่ยนะคะก็ทรงแต่งกองทัพจากกรุงปักกิ่ง พยายามจะหาแม่ทัพก็ไม่มีคนอาสาหาไม่ได้ก็เลยทรงออกประกาศว่าถ้าใครอาสาปราบพวกฮวนได้นะคะ
ค่ะ
คืออันเนี้ยเรียกว่าฮวน สมัยที่ฉันเด็กๆเนี่ยจะเคยได้ยินคำว่าฮวนนังคุณพลภาคุ้นกับคำนี้ไหมคะฮวนนัง
ไม่คุ้นเลยค่ะ
คือคนจีนเนี่ยเขาจะถือว่าเขาเนี่ยเป็นศูนย์กลางของความเจริญของอารยธรรมคนที่นอกอารยธรรมที่ไม่ใช่คนจีนเนี่ยก็จะเป็นฮวนนังนะคะมาจากแต้จิ๋วว่าฮวงนะคะฮวงที่แปลว่าอนารยะหรือว่าประเทศอื่นๆเนี่ยนะคะคือคนจีนสมัยก่อนเนี่ยมองว่าตัวเองเป็นฮั่นถือว่าพวกอื่นเนี่ยเป็นพวกฮวงนะคะคือพวกไม่มีความศิวิไลซ์ป่าเถื่อนก็จะเป็นฮวนนังนะคะหรือว่าฟั่นเหรินนะคะในภาษาจีนกลางคือเรียกคนชาติอื่นว่าฮวนนังอันนี้ก็เหมือนกันบอกว่ามีพวกฮวนเนี่ยนะคะคือไม่แน่ใจว่าจะเป็นชนชาติฮวนหรือเปล่า คือในนี้ใช้คำว่า ฮวนนะคะทรงออกประกาศว่าถ้าใครอาสาปราบปรามพวกฮวนได้จะประทานทองเป็นบำเหน็จถึง 1,000 ไม่ใช่ถึง 10,000 ตำลึงนะคะแล้วก็จะให้ปกครองผู้คน 10,000 ครัวเป็นบริวารก็เหมือนกับว่าเหมือนยกเมืองให้เก็บสวยสาอากรได้เลยแล้วนะคะเพราะว่าปกครองครัวเรือนเนี่ย 10,000 ครัวเรือนก็น่าจะเป็นเมืองที่ใหญ่พอสมควรทีเดียวละ ตอนนั้นก็จะมีวัดแห่งหนึ่งนะคะอยู่บนภูเขากุ้ยเล็กในมณฑลเกี้ยนเล้งนะคะ กุ้ยเล้งเนี่ยเทียบแล้วก็น่าจะเป็นกุ้ยหลินนะคะ ซึ่งอยู่ในแดนฮกเกี้ยนมีหลวงจีนอยู่ทั้งหมด128องค์อันนี้พอเทียบกับประวัติศาสตร์นะคะที่เหตุการณ์จะลำดับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นวัดเส้าหลินนะคะเป็นวัดเส้าหลินใต้ โดยพระหลวงจีน28องค์เนี่ย ในพระนิพนธ์บอกว่าได้เรียนรู้วิชาอาคมมากพากันเข้าอาสามาขอรบกับพวกฮวนนะคะแต่ถ้าเราดูจาก ประวัติศาสตร์จากนิยายจีนน่าจะไม่ได้เรียนอาคมหรอกน่าจะฝึกกำลังภายในหรือฝึกอาวุธประมาณนั้นหรือเปล่านะคะก็พอมาอาสารบกับพวกฮวนพระเจ้ากรุงจีนก็ทรงยินดีแต่ก็วิตกว่าพระเนี่ยหลวงจีนมีแค่128องค์แต่ว่าข้าศึกเนี่ยมีจำนวนมหาศาล ก็เลยส่งแม่ทัพคนหนึ่งนะคะขุนนางผู้ใหญ่ชื่อเต็งกุนตัด ให้คุมกองทัพเข้าไปช่วยพวกหลวงจีนรบนะคะก็ไปรบกับข้าศึกที่ด่านพงกวน พวกหลวงจีนกับกองทัพกรุงปักกิ่ง รบรากันข้าศึกก็มีชัยชนะฆ่าพวกฮวนล้มตายหนีไปได้นะคะพระเจ้ากรุงจีนก็พระราชทานบำเหน็จรางวัลตามที่ทรงประกาศไว้ พวกหลวงจีนไม่รับยศศักดิ์นะคะขอไม่รับยศศักดิ์ไม่รับบริวารแต่ว่าคือจากที่บอกว่าจะให้ปกครองครัว
ค่ะ อืม
10,000 ครัวเรือนเนี่ยไม่รับแล้วก็ยศศักดิ์ก็ไม่รับนะคะขอกลับไปจำศีลภาวนาที่วัดอย่างเดิมขอรับแต่ทอง 10,000 ตำลึงเพื่อเอาไว้บำรุงวัดต่อไปนะคะ ซึ่งพระเจ้าคังฮีก็ทรงอนุญาตตามนั้นส่วนเต็งกุนตัดขุนนางผู้ใหญ่ที่ไปช่วยพวกจีนรบนั้นก็ได้รับอวยยศขึ้นเป็นแม่ทัพใหญ่ที่เมืองโอกวงนะคะ ต่อมาเต็งกุนตัดนะคะซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่กับหลวงจีน128รูปนั้นก็ถือว่าสนิทสนมคุ้นเคยกันตั้งแต่ไปรบพวกฮวนมาพอที่จะจากกันเต็งกุนตัดก็เชิญหลวงจีนทั้งหมดไปกินเลี้ยงด้วยกันแล้วก็เลยทำสัตย์สาบานเป็นพี่น้องกันในวันข้างหน้า พอมีคนที่ทำความดีความชอบเนี่ยก็เหมือนมีมารผจญนะคะก็มีขุนนางกังจิน2คนเป็นศัตรูกับเต็งกุนตัดมาก่อนก็ไปเพชรทูลพระเจ้าคังฮีว่า
ค่ะ
เต็งกุนตัดเนี่ยตอนที่จะออกจากกรุงปักกิ่งเนี่ยแอบสาบานเป็นพี่เป็นน้องกับหลวงจีน128องค์ ดูผิดสังเกตน่าจะมักใหญ่ใฝ่สูงถึงได้มาสาบานตนกับหลวงจีนที่มีฤทธิ์เดชมีอิทธิฤทธิ์ น่าจะเอาไว้เป็นกำลังที่จะกบฏ นะคะซ่องสุมมาชิงราชบัลลังก์ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นนะคนในเมืองหลวงก็จะไม่กล้าต่อสู้นะคะตอนแรกเนี่ยก็ไม่ทรงเชื่อแต่พอทูลบ่อยๆเข้านะคะน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อน ตอนหลังเนี่ยพระเจ้าคังฮีก็เห็นด้วยก็เลยปรึกษากันตั้งกลอุบายให้ขุนนางกังจินสองคนนี้เป็นข้าหลวงคนหนึ่งไปยังเมืองโอ๊กวงทำเป็นว่าเอาของบำเหน็จพระราชทานให้เต็งกุนตัดอีกคนหนึ่งนั้นก็ให้แยกไปที่วัดนะคะวัดที่หลวงจีนจำศีลภาวนากันอยู่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทำทีเป็นว่าปรุงอาหารสุราอาหารมาพระราชทานเป็นบำเหน็จรางวัลที่มีความดีความชอบนะคะ คุณนางคนแรกนะคะคุณนางกังฉิงคนแรกเนี่ยไปถึงบ้านเต็งคุณตัดก่อนเต็งคุณตัดออกมารับข้าหลวงถึงนอกเมืองตามประเพณี เจ้าข้าหลวงกังฉิงนั่นก็อ่าน สารนะคะว่าเต็งคุณตัดคิดกบฏต้องโทษถึงประหารชีวิตแล้วก็ให้จับตัวเต็งคุณตัด ฆ่านะคะฆ่าเสียประหารชีวิตเสีย ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะข้าหลวงอีกคนหนึ่งที่ไป วัดที่ภูเขากุ้ยเล้งนั้นพวกหลวงจีนก็ต้อนรับอย่างดีมีการจัดเลี้ยงที่วัดมีการต้อนรับปรากฏว่าอาหารที่นำมาพระราชทานเนี่ยที่เอามานั้นจะมีสุราเจือยาพิษนะคะมาตั้งเลี้ยงแต่ว่าท่านหลวงจีนเจ้าอาวาสนั้น
ค่ะ ค่ะ
ได้กลิ่นสุราเนี่ยว่ามีกลิ่นผิดปกติก็เลยลองเอากระบี่วิเศษนะคะจุ่มลงไปชันสูตรเวลาเราดูหนังจีนหรืออ่านในนิยายจีนเนี่ยเวลาที่จะเขาพิสูจน์ยาพิษเนี่ยมักจะเอาเงินนะคะเงินหมายความว่าแร่เงินจะเป็นตะเกียบเงินช้อนเงินก็แล้วแต่เนี่ยจุ่มขึ้นไปถ้ามีพิษนั้นมันจะดำแต่ว่าใน เรื่องนี้ที่ทรงพระนิพนธ์นั้นท่านบอกว่าเอากระบี่วิเศษนั้นจุ่มลงไปชันสูตรก็ปรากฏว่าเกิดเป็นเปลวไฟพุ่งขึ้นมาก็เลยทำให้รู้ว่า
ค่ะ
เหล้านั้นมียาพิษ ก็โกรธนะคะก็เอากระบี่ฟันข้าหลวงตายจากนั้นพวกข้าหลวงที่อยู่ข้างนอกนั้น ซึ่งมากันเป็นกองทัพอะค่ะก็ลุมเผาวัดจุดไฟเผาวัด จนไฟไหม้หมดหลวงจีนทั้งหมดนั้นมรณภาพไปเกือบหมดนะคะเหลือรอดชีวิตมาได้แค่5รูปเท่านั้นนะคะในพระนิพนธ์เนี่ยระบุชื่อด้วยว่าเหลือฉอองค์หนึ่งบุงองค์หนึ่งมะองค์หนึ่งโอองค์หนึ่งลิองค์หนึ่งก็น่าจะแซ่บุ้งแซ่ฉอแซ่มาแซ่โอหรือแซ่ลิอะไรอย่างเงี้ยดิฉันไม่แน่ใจเพราะว่าท่านก็ส่งถอดความมาจากฉบับที่ฝรั่งแต่งใช่ไหมคะท่านก็ต้องเดาว่ามันน่าจะเป็นชื่อนี้แล้วพระที่เหลือ5รูปนี้ก็พากันหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่วัดอื่นที่อยู่ในเมืองโอ๊กวงซึ่งเป็นวัดที่เต็งกุนตัดเนี่ยเคยไปพักทับอยู่ที่นั่น พอวันหนึ่งหลวงจีนทั้ง5รูปนี้ก็ลงไปที่ริมแม่น้ำก็เกิดอัศจรรย์นะคะมี
ค่ะ
กระถางธูป3ขามีหู2ข้างลอยมาในน้ำ
อืม
ในถังธูปนั้นน่ะมีควันธูปลอยขึ้นในอากาศก็รู้สึกประหลาดใจก็ลงไปยกกันขึ้นมา พอดูแล้วเนี่ยเห็นว่าที่ก้นกระถางธูปนั้นมีอักษร4ตัวนะคะในพระนิพนธ์ใช้คำว่าหวนเชงหกเหม็งนะคะแปลว่ากำจัดเชงเสียกลับยกเหม็งนะคะซึ่งคำนี้จะมีคำที่ใช้กันอยู่ที่แปลว่าต่อต้านแมนจูฟื้นฟูหมิงนะคะที่บอกว่าฟั่นชิงฟู่หมิงนะคะ ก็พอเห็นว่าใต้กระถางธูปเนี่ยมีอักษร4คำนี้นะคะต่อต้านแมนจูฟื้นฟูหมิงเนี่ย ก็สงสัยว่าเทวดาฟ้าดินจะสั่งให้ทำอะไรหรือเปล่าส่งสัญญาณมาหรือเปล่า
ค่ะ
ก็ลองเสี่ยงทายดูหลายครั้งก็ปรากฏว่า คำตอบว่าต้องก่อการนะคะคือเหมือนให้ทำอะไรนะคะในที่สุดหลวงจีนทั้ง5รูปก็เหมือนกับประจักษ์แจ้งว่าเนี่ยเป็นบัญชาสวรรค์ก็เอาหญ้ามาปักแทนธูปที่กระถางธูปแล้วก็จุดบูชาก็ทำสัตย์สาบานกันเหมือนกับตอนที่เล่าปี่กวนอูเตียวหุยสาบานกันนะคะว่าจะช่วยบำรุงแผ่นดินแต่ว่าสาบานครั้งนี้ก็คือจะช่วยทำนุบำรุงแผ่นดินแล้วก็กำจัดราชวงศ์ต้าชิงนะคะหรือว่าใต้เชงเนี่ย ให้ พ้นไปแล้วก็เอาบ้านเมืองกลับคืนให้แก่ราชวงศ์ไต้เหม็งตามเคยนะคะพอสาบานกันเสร็จแล้วก็เห็นว่าที่ก้นกระถางธูปนั้นมีสมุดตำราพยากรณ์อยู่เล่มหนึ่งก็พากันยินดี
ค่ะ อืม
ตอนนั้นมีข้าหลวงที่เที่ยวตามติดมาว่าคือจะตามมาฆ่าเนี่ยค่ะมาจนถึง ก็พากันจะล้อมจับหลวงจีนพวกหลวงจีนก็อุ้มกระถางธูปวิ่งหนีไป พอหนีไปไปเจอกับภรรยาม่ายของเต็งกุนตัดคือชื่อนางกู้สวยเองนะคะกับญาติพี่น้องที่มาช่วยกันฝังศพเต็งกุนตัดตอนนั้นกำลังเซ่นไหว้ศพของท่านแม่ทัพอยู่ ได้ยินเสียงเหมือนมีคนอยู่แถวนั้นพอหันไปดูก็ปรากฏอัศจรรย์คือมีกระบี่เล่มหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากแผ่นดิน ภรรยาม่ายของเต็งคุณตัดก็เอากระบี่นั้นมาดูก็เห็นว่าที่กระบี่นั้นมีอักษรจารึกที่กั่นกระบี่ว่านอกเล้งโต๊ะแปลว่ามังกรสองตัวชิงดวงมุกดานะคะ ที่กระบี่นั้นก็มีอักษรจารึกไว้ว่าหวนเชงหกเหม็งเหมือนกันก็คือต่อต้านแมนจูฟื้นฟูหมิงนะคะ
ค่ะ
ระหว่างที่กำลังพิจารณาตัวอักษรอยู่ว่ามันยังไงก็ได้ยินเสียงคนร้องให้ช่วย นางคู่สวยเองก็ถือกระบี่ที่ได้ใหม่แล้วก็วิ่งไปดูก็เห็นว่าพวกทหารเนี่ยกำลังไล่หลวงจีนทั้ง5รูปมาพวกนางก็เลยเข้าไปช่วยป้องกันพวกหลวงจีนนะคะฟันถูกพวกข้าหลวงตายไปคนที่เหลือก็หนีไปหมดนะคะพวกหลวงจีนก็รอด นางคู่สวยเองกับหลวงจีนก็ถามไถ่บอกเล่าสารทุกข์สุขดิบกันแล้วก็เลยรู้ว่าอ๋อเป็นพวกเดียวกันแล้วก็ถูกเนรคุณมาเหมือนกัน นางจึงให้หลวงจีนมาอาศัยอยู่ที่บ้านก่อนแล้วจะรอจน การมาตามจับของทางการเนี่ยเงียบหายไปจึงให้หลวงจีนทั้งห้านั้นกลับไปอยู่วัดตามเดิมนะคะ หลวงจีนทั้งห้านั้นก็จะมีชื่อเรียกรวมกันว่าโง่โจวนะคะ
ค่ะ
จีนกลางจะออกเสียงว่าบูสู้นะคะแปลว่าบุรุษทั้งห้าก็จะถือว่าเป็นต้นกำเนิดของอั้งยี่นะคะ โดย ตอนนั้นหลวงจีนทั้งห้านะคะหรือว่าโง่โจวเนี่ยก็มั่นใจแล้วว่าเทวดาฟ้าดินนั้นคิดจะให้กู้บ้านเมืองกำจัดราชวงศ์ชิงฟื้นฟูราชวงศ์หมิงนะคะก็เกลี้ยกล่อมผู้คนให้มาเข้าร่วมด้วยจนมีพรรคพวกมากขึ้นกิตติศัพท์ก็รู้ไปถึงกรมการเมืองก็จัด ทัพมาจะมาจับส่งคนมาจะจับหลวงจีนทั้งห้าก็ต้องหนีจากเมืองโอ๊กกวงไปก่อนนะคะจนไปเจอนายโจรพวกทหารเสือ5คนพอคุยกันแล้วเนี่ยพวกนายโจรก็เลื่อมใสก็รับจะพาพวกบริวารโจรเนี่ยมาเข้ากับหลวงจีนนะคะแล้วจากนั้นก็ได้ไปตั้ง สำนักศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ภูเขา
ค่ะ
เหล็กโฮแปลว่าภูเขามังกรเสือ
ค่ะ
นะคะตอนนั้นมีหลวงจีนอีกองค์หนึ่งชื่อตั้งกิมน้ำเคยเรียนหนังสือมากจนเป็นขุนนางทำราชการอยู่กรุงปักกิ่งแต่ว่าเห็นว่าราชวงศ์ต้าชิงนั้น ราชวงศ์ต้าชิงนั้นปกครองบ้านเมืองไม่ยุติธรรมนะคะก็เลยท้อใจลาออกจากราชการไปบวชเป็นหลวงจีนจำศีลภาวนาถึงลัทธิเต๋าอยู่ที่ถ้ำแปะเพาะตังแปลว่าถ้ำนกกระเรียนเผือกหรือนกกระสาเผือกนี่นะคะจนมีคนนับถือมาก วันหนึ่งก็มีลูกศิษย์ไปบอกว่าเนี่ยมีหลวงจีน5รูปได้ของวิเศษมากำลังคิดอ่านจะล้มราชวงศ์ชิงฟื้นฟูราชวงศ์หมิงนะคะหลวงจีนตังกิมน้ำก็ดีใจพาลูกศิษย์ตามมาที่สำนักของหลวงจีน5รูปที่ภูเขามังกรเสือขอสมัครร่วมด้วยช่วยกันกู้บ้านเมือง แล้วตอนนั้นก็ยังมีคนสำคัญอีก2คนคนหนึ่งชื่อจูรุ่งชักเป็นพระราชนัดดาของพระเจ้าเส้งจงราชวงศ์หมิงนะคะอีกคนหนึ่งเป็นหลวงจีนชื่อบุ้งลุงนะคะเป็นคนที่รูปร่างสูงใหญ่มีเรื่องมีแรงมากก็รวบรวมสมัครพรรคพวกได้มากมายขึ้นก็คิดการจะกำจัดราชวงศ์ต้าชิงก็มีการประชุมทำสาบานกันเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วก็ยกให้ จูหุ่งชักซึ่งเป็นรัชทายาทราชวงศ์หมิงเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ขึ้นเป็น หัวหน้านะคะตั้งหลวงจีนตังกิ่มน้ำเป็นผู้ ให้เป็นอาจารย์แล้วก็ตั้งหลวงจีน บังลุงนะคะให้เป็นตัวเฮียนะคะตัวเฮียที่แปลว่าพี่ใหญ่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ถ้าในไทยเนี่ยเราจะนึกถึงจีนตัวเฮียในเอกสารเก่าๆก็คือตัวเฮียเนี่ยนะคะแปลว่าพี่ใหญ่ซึ่งหลวงจีนบังลุงเนี่ยนอกจากเป็นตัวเฮียแล้วยังถือว่าเป็นจอมทัพของกลุ่มนี้ด้วยนะคะมีตำแหน่งควบคุม หมวดกองต่างๆคือตั้งทหารเป็นกลุ่มเป็นกองแล้วก็พากันยกลี้พลขึ้นไปอยู่ไปกันที่ภูเขาฮ่องฮวงนะคะแปลว่าภูเขาหงแต่ว่าจะอยู่ที่ไหนยังไม่ทราบก็เตรียมแผนที่จะตีเอาบ้านเมืองคืน
ค่ะ
ก็รบกับกองทหารที่ประจำอยู่เมืองนั้นรบครั้งแรกก็ปรากฏว่าได้ชัยชนะเลย พวกทหารหลวงแตกไป แต่ว่าพอรบครั้งหลังเนี่ยการกลับไม่เป็นไปดังคาดคือพ่ายแพ้คือเกิดเหตุอัปมงคลซึ่งถือว่าเป็นเรื่องประหลาดนะคะเหมือนจะเป็นลางบอกว่าตอนนั้นเนี่ยหลวงจีนบ้างลุงซึ่งเป็นตัวเฮียนะคะขี่ม้าไปปรากฏว่าม้าล้มลงแล้วจอมพลนะคะจอมพล บ้างลุงเนี่ยก็ตกม้าตาย เฉยๆอย่างนั้นแหละพวกกบฏก็แตกพ่ายพากันหนีกลับไปที่เขามังกรเสือ ตอนนั้นหลวงจีนตังขิมน้ำซึ่งเป็นสินแสเป็นอาจารย์เนี่ยนะคะก็พิเคราะห์ดูบอกว่ามันเป็นเหตุที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น พอดูตำราแล้วเนี่ยก็รู้ว่าชะตาของราชวงศ์ต้าชิงนั้นยังรุ่งเรืองอยู่ศัตรูไม่สามารถจะทำร้ายได้ในขณะนั้นก็เลยบอกกับพวกกันว่าจะรบไปในช่วงนี้ก็ไม่มีประโยชน์นะคะต้องเปลี่ยนอุบายอย่างอื่นก็เลย ทำสัตย์สาบานแล้วก็แยกย้ายกันไปอยู่เมืองไทยเมืองมันนะคะแต่ละคนก็ไปตั้งสมาคมลับขึ้นในที่ที่พวกตัวเองอยู่นะคะโดยสมาคมลับนี้ชื่อว่าเทียนตี้หวยนะคะหรือว่าภาษาจีนกลางคือเทียนตี้เหรินนะคะหรือว่าสมาคมฟ้าดินนั่นเองค่ะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าซาฮะตามสำเนียงฮกเกี้ยนหรือว่าจีนกลางออกเสียงว่าซานเหอแปลว่าองศาหมายถึงฟ้าดินและมนุษย์เป็นสมาคมที่ เตรียมตัวที่จะ ต่อต้านแมนจูฟื้นฟูหมิงนะคะซึ่งเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยคงต้องฟังในคราวหน้าแล้วล่ะค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทางด้านของพี่จันดาวรัตน์ชูทรัพย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอักษรศาสตร์ภาษาและวรรณกรรมนะคะสำหรับเรื่องราวที่นำมาฝากเราในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
และนี่คือวันวาน Diary ใน TPchannel podcast กับอ๋อพัลภาเขียวแก้วค่ะ